ข้าวให้คุณแม่ เอาเงินผู้สูงอายุให้คุณแม่ ต้องแลก <laughs> ต้องให้แม่กินอาหารเสริมนะคะ ให้กินอาหารเสริมด้วย ได้เงินเดือนแล้วนะคะ <laughs> น่าภูมิใจมากใช่ไหม ได้เงินเดือนแล้วอะ <laughs> เพิ่งได้เงินเดือนเดือนแรกนะคะ จะให้คุณแม่นะคะ เดิน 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 เดินนะคะ หาก่อนนะคะ มีทุกอย่างครบหมดเลยของใช้ในบ้านเรานะคะ ยาอม ยาอมนะคะ มีถึงข้าวนู่นนะคะ มียาอม มีทุกอย่าง ครีมทาคิ้ว เดี๋ยวยาดูก่อนนะคะ เอาอะไรอีก เต้าใดอะลูก นับของแม่เหรอ 2,000 บาท 2,000 หน่อยนึงกันเนาะ เดี๋ยวก่อน
อันนี้เอาอย่างเดียว
นี่เหรอแม่ ของเนี่ยเอาไปของพุทธเนี่ยค่ะ เดี๋ยวคิดนี่ก่อน คิดเงินแม่นี่ก่อน เดี๋ยวก่อนค่อยตี คิดหื้อแม่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวก่อนเลย